และปกติพวกเธอจัดการกับต้นสาคูยังไงล่ะ นี่เป็นเรื่องบังเอิญล่ะ พวกเรามักจะเอามันมาทำโจ๊กแล้วก็ดื่มเข้าไปค่ะ แบบนี้ก็คล้ายกันเลยนะ สิ่งที่เธอพูดมาเป็นความรู้ที่ได้รับการส่งต่อจากนักบวชเทพอย่างนั้นสิ เขาบอกวิธีการแยกแป้งออกจากต้นสาคู และวิธีการเอาไปทำเป็นอาหารอย่างนั้นเหรอ อืม ผู้อาวุโสของเผ่าเราบอกว่าท่านนักบวชเทพรู้ทุกสิ่งค่ะ แป้งสาคูเป็นคำศัพท์ยุคหลัง แต่ตอนนี้เราได้ยินมาจากโซแลม แน่นอนว่ามันอาจจะเป็นคำที่คล้ายกันก็ได้ แต่ถ้ามันเป็นคำเดียวกัน มันก็จะอธิบายความบังเอิญนี้ได้ โซแลม เธอเพิ่งพูดว่าจะไปที่นครรัฐใช่ไหม หรือนักบวชที่ว่านั่นเป็นคนยุคใหม่ บางทีเขาอาจจะเป็นนักเรียนหรือครูบนเรือของเรา ตอนนี้เขาอาจจะจับพลัดจับผลูไปเป็นนักบวชเทพเหมือนที่เราเป็นผู้ยิ่งใหญ่ของเผ่าลาด้าก็ได้นะ คราวนี้พวกเราต้องได้ราคาดีแน่ๆ นี่มันก็เกือบถึงพิธีบูชายัญแล้ว ระหว่างถูกคุมตัว ข้าได้ยินว่าพวกเขาจะเอาคนของเผ่าข้าไปยังนครรัฐเพื่อทำการขาย ดังนั้นข้าก็เลยจะไปพาตัวพวกเขากลับมานะ บทสนทนาที่ได้ยินจากโซแลม ในวันนี้ทำให้ซินเทียนช็อกไปเลย ข้อมูลที่เขาได้รับนั้นมากมายจนประมวลผลไม่ทัน โดยเฉพาะข้อมูลที่เรื่องของนครรัฐ ต่อให้โซแลมเองจะอธิบายไม่ได้ชัดเจนนัก แต่มันก็ได้น้ำได้เนื้อพอสมควร เมื่อซินเทียนเฝ้ายามตอนกลางคืน เขาก็นำข้อมูลต่างๆมารวมกัน โดยวิเคราะห์ออกมาได้สองประเด็น ประเด็นแรกก็คือ นครรัฐนั้นตั้งอยู่กลาง โดยมีเผ่าต่างๆอยู่รายรอบ ภายใต้สถานการณ์ปกติ แต่ละเผ่าจะไม่รู้ตำแหน่งที่ตั้งซึ่งกันและกัน และถึงพวกเขาจะรู้ พวกเขาก็ไม่ทำการติดต่อสื่อสารกัน ยกเว้นแต่พวกเขาจะมีกิจกรรมที่คาบเกี่ยวกันบริเวณชายแดน อย่างไรก็ตาม มันก็ไม่ใช่แบบนั้นทั้งหมด ยังมีบางเผ่าที่ตั้งใจรุกรานเผ่าอื่น หากจับตัวได้คนเหล่านั้นก็จะถูกนำไปทำเป็นทาสหรือส่งมอบให้กับนครรัฐ นำไปเพื่อเข้าพิธีบูชายัญ ประเด็นที่สอง ตอนนี้โซแลมไม่รู้ตำแหน่งที่ตั้งที่แท้จริงของนครรัฐ ตอนนี้มันก็มีแค่เบาะแสเดียว จากในหมู่บ้านแห่งนี้ เมื่อดูจากทิศทางที่แหวนระบุก็คือทางทิศตะวันออก สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ตัวตนของนักบวชเทพ เป็นสิ่งที่ผู้คนให้ความเคารพ เมื่อคิดถึงสถานการณ์ของโซแลมและลูกของเธอแล้ว ซินเทียนตัดสินใจว่าจะช่วยเธอ พูดตามตรง เขาเป็นกังวลที่จะปล่อยให้ผู้หญิงอยู่กับลูกอายุไม่กี่เดือนตามลำพังในป่าดงดิบที่อันตรายแบบนี้ ถ้านักบวชเทพที่ส่งต่อองค์ความรู้เป็นคนสมัยใหม่จริงๆ บางทีเราอาจจะชวนเขาเข้าร่วมกลุ่มก็ได้ เมื่อถึงตอนนั้นเขาจะต้องช่วยเราได้มากอย่างแน่นอน มันน่าแปลกที่คนพวกนี้มีคอนเซปต์เรื่องการใช้เงิน และฝังซ่อนไว้ใต้บ้านของตัวเองแล้ว เราไม่คิดเลยว่าจะอยู่ที่นี่ต่อเพื่อขุดหามัน แต่สุดท้ายก็ลองมันกับแลกหน้าดู นั่นอะไรเนะ เงินหรือเปล่านะ ฮะ กระดูก นี่มันไม่ใช่เงินนี่นะ นั่นคือครอบครัวของท่านหัวหน้าเผ่า เขาทำหน้าที่ปกป้องเผ่าของเราอยู่เสมอ ในเผ่าของเธอจะทำการฝังญาติของตัวเองไว้ใต้บ้านแบบนี้ล่ะ แต่ถ้าเป็นนักบวชและชนชั้นสูง พวกเขาจะสร้างสุสานสำหรับพวกเขาเอง ที่นี่ผ่านมา พวกเรานอนอยู่ข้างสุสานเหรอเนี่ย นั่นน่าจะเป็นไหที่มีเหรียญอยู่ข้างในนะ โซแลม ในเผ่าของเธอไม่ได้มีการเก็บอัฐิใช่ไหม อัฐิเหรอ เออ ไม่ต้องไปสนใจหรอก มันก็ไม่ได้ดูเหมือนโกรธสักหน่อย เราไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรอยู่บ้าง เอ๊ะ เราน่าจะเดาได้อยู่แล้วนะ ว่ามันต้องเป็นแบบนี้ นั่นมันอะไรน่ะ แค่เปลือกหอยไม่ใช่เหรอ เปลือกหอยสวยมากเลยนะ ด้วยเปลือกหอยล้ำค่าพวกนี้ เราต้องสามารถซื้อตัวคนในเผ่ากลับมาได้อย่างแน่นอน เธอจะไปเมื่อไหร่ล่ะ อ๋อ นี่ท่านจะช่วยข้าจริงๆเหรอคะ ก็เหมือนที่ฉันบอกไว้เมื่อเช้านั่นแหละ ใช่แล้วล่ะ ขอบคุณมากๆนะคะท่านผู้ยิ่งใหญ่ ข้าขออะไรอีกอย่างได้ไหม ลองว่ามาสิ เดี๋ยวฉันจะตัดสินใจเองว่าได้หรือไม่ ฉันอยากจะขอให้ท่านทำพิธีรับขวัญเด็กคนนี้และตั้งชื่อให้กับเขาสักหน่อย พิธีรับขวัญเหรอ อืม พิธีรับขวัญเป็นพิธีที่ชาวเผ่านี้ทำเพื่อเฉลิมฉลองการเกิดมา และเชื่อว่าจะทำให้เด็กคนนั้นเติบโตอย่างแข็งแรง ช่วงเวลาจะต่างออกไปขึ้นกับเพศของเด็ก โดยปกติแล้วเด็กผู้หญิงจะทำเมื่ออายุครบสามเดือน ส่วนเด็กผู้ชายจะทำเมื่ออายุครบสี่เดือน พิธีนี้มักจะถูกทำโดยหัวหน้าเผ่า โดยมีพ่อแม่ของเด็กเป็นผู้ช่วย ถ้านักบวชเทพเป็นผู้ประกอบพิธีให้จะถือว่าเป็นเกียรติมาก เนื่องจากเหมือนกับว่าเด็กคนนั้นได้รับความสนใจจากพระเจ้า นั่นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมโซแลมอยากให้ซินเทียนประกอบพิธีนี้ แม้ว่าซินเทียนจะไม่ใช่นักบวชเทพแต่ในความคิดของโซแลม เขาก็ถือว่าเป็นผู้ที่ได้รับคัดเลือกจากพระเจ้า ซึ่งสามารถนำโชคดีมาสู่ลูกของเธอได้เช่นกัน อืม ใช่แล้วค่ะ แล้วเธอจะจัดมันตอนไหนดีล่ะ พิธีที่ว่าฟังดูแล้วคล้ายๆกับพิธีแบบเดียวกันในประเทศจีนเลย ดูเหมือนว่าสิ่งที่เราสงสัยเริ่มจะเข้าเค้าแล้ว ท่านผู้ยิ่งใหญ่คะ ตกลงเหรอคะ ขอบคุณมากๆเลยนะ ถือเป็นเกียรติสำหรับฉันที่เธอเชื่อใจในให้ทำพิธีนี้ให้กับลูกของเธอนะ ฉันว่าจะจัดมันในเดือนหน้าน่ะ เธอแน่ใจเหรอ อืม วันนี้เพิ่งเป็นวันที่สิบแปดเองนะ แสดงว่าโซแลมเป็นห่วงคนในเผ่าของเธอสินะ มันอาจจะเป็นการเร่งรีบ หากจะจัดขึ้นในสองวัน แต่ถ้าท่านเริ่มเตรียมตัวตั้งแต่ตอนนี้ก็น่าจะพร้อมได้ทันนะคะ สองวันเหรอ เนะ มีแค่ยี่สิบวัน ปฏิทินที่เผ่าของโซแลมใช้แตกต่างไปจากปฏิทินทั่วๆไป เดือนหนึ่งของพวกเขามีแค่ยี่สิบวัน หลังจากรู้เรื่องนี้ซินเทียนก็คลายข้อสงสัยในใจของเขาไปบ้าง จริงๆแล้วก่อนที่โลกจะใช้ปฏิทินสากล แต่ละประเทศในโลกต่างมีปฏิทินของตัวเองที่แตกต่างกันออกไป เมื่อลองคิดเรื่องนี้แล้ว มันก็ไม่น่าแปลกใจเลยที่ปฏิทินของโซแลมจะมีแค่ยี่สิบวันต่อเดือน ซินเทียนไม่ได้คิดมากอะไรเรื่องปฏิทิน หลังจากได้เงินมาแล้ว เขากับอารูบ้าก็ทำการฝังกระดูกที่บังเอิญขุดขึ้นมากลับลงไป เมื่อเสร็จสิ้นทุกอย่างก็เป็นเวลาเที่ยงพอดี ช่วงเวลาที่เหลือของซินเทียนให้อารูบ้าไปทางทิศตะวันตกของหมู่บ้าน เพื่อช่วยกระตะเก็บต้นสาคู ส่วนนิกก็คอยช่วยโซแลมเพื่อเตรียมทำพิธีรับขวัญลูก ท่านผู้ยิ่งใหญ่ ตอนนี้เรามีเวลาอีกมาก ข้าคิดว่าน่าจะจับปลาในแม่น้ำได้นะครับ จับปลาก็ดีเหมือนกันนะ ข้อมูลที่ได้จากแหวนเกี่ยวกับพื้นที่เขต ดี สาม ก็คือบริเวณนี้เป็นเหมือนกับป่าดงดิบอเมซอนฉบับย่อ แม่น้ำที่เราเคยเจอก่อนหน้านี้ดูไม่มีอะไร ความสูงแค่ประมาณเข่าน้ำใสแจ๋ว ดังนั้นเราเลยไม่กังวลเกี่ยวกับอันตรายอยู่ใต้น้ำ ทำอะไรเหรอครับ เพื่อความปลอดภัยน่ะ แต่แม่น้ำที่อยู่ข้างหน้าตอนนี้ เราไม่รู้ว่ามันลึกแค่ไหนกัน น้ำก็ขุ่นซะด้วยสิ มันอาจจะเต็มไปด้วยปลาขนาดใหญ่ ทางที่ดีที่สุดก็คืออย่าลงไปในน้ำจะดีกว่านะ เรากินเนื้อตากแห้งที่เป็นอาหารสำรองตลอดสองวันที่ผ่านมา จำนวนของมันก็เหลือไม่มากแล้ว เราจึงไม่ควรกินมันในต่อไป ก่อนจะไปจากที่นี่เราต้องเก็บแป้งสาคูให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และถ้าเป็นไปได้ก็ต้องนำปลาตากแห้งไปด้วย ดูสิ ข้าจับหนอนมาได้เยอะเลยล่ะ ท่านผู้ยิ่งใหญ่กำลังจะทำอะไรเหรอครับ เครื่องมือจับปลาอัตโนมัตินะ เมื่อปลางับเหยื่อสลักก็จะหลุดออกจากนั้นคันเบ็ดก็จะดึงปลาขึ้นมา อ๋อ ข้าเข้าใจแล้ว มีปลามาติดอีกแล้วล่ะ ที่จับปลาอัตโนมัตินี่สะดวกจริงๆไม่จำเป็นต้องนั่งเฝ้าเลยนะ เอ๊ะ ช่วยข้าด้วย อารูบ้าทนไปก่อนนะ ขนาดอารูบ้ายังไม่ไหวมันต้องเป็นปลาตัวใหญ่แน่ๆดึงพร้อมกันเลยหนึ่งสองสาม บ้าไปแล้วนะแรงอะไรขนาดนี้ แย่แล้ว ฮึบ นั่นมันอะไรกัน มันกระเด็นออก อาราไพมาเป็นปลาที่อยู่ในวงปลาไหลรู้จักกันในชื่อของสิงโตทะเลตัวโตเต็มวัยสามารถยาวได้ถึง สองถึงหก เมตรและหนักถึงหนึ่งร้อยกิโลกรัม ลิ้นมีกระดูกแข็งฟันแหลมคมมันปรากฏตัวขึ้นช่วงหนึ่งร้อยล้านปีก่อน มันมักจะว่ายน้ำอย่างช้าๆอยู่ในแม่น้ำอเมซอนมันเป็นสัตว์น้ำขนาดใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกาใต้ไม่ว่าผิวของมันจะหนาแต่มันก็สามารถกระโดดขึ้นเหนือน้ำและงับเหยื่อได้ หางของมันทรงพลังและสามารถฟาดมนุษย์ผู้ใหญ่จนสลบได้เลย ขนาดของมันใหญ่โตจริงๆพลังของมันไม่ใช่สิ่งที่เรากับอารูบ้าจะรับมือไหว เราต้องหาทางฆ่ามันให้ได้ ก่อนที่มันจะกลับลงไปในน้ำ เล็งไปที่หัว กะตะทำไม่สำเร็จคนเดียวที่จะสามารถทำได้ก็คือโพคุมะ เอาเลยนะ ฮึบ ไม่นึกเลยว่าจะมีปลาขนาดใหญ่แบบนี้อยู่ในแม่น้ำนะ สำหรับที่นี่ต่อให้เป็นปลาขนาดเล็กก็ประมาทไม่ได้นะ ตัวใหญ่ดีจริงๆแบบนี้ก็พอกินไปได้อีกสามวันเลยล่ะ เกล็ดของมันแข็งมากซะด้วย จริงๆแล้วนอกเหนือไปจากความแข็งมันยังมีโครงสร้างแบบเกลียวระดับนาโนบนเกล็ด อีกซึ่งช่วยในการกระจายแรง ทำให้ทนต่อการโจมตีของนายได้ด้วยนะ พูดง่ายๆก็คือเกล็ดของมันแข็งมากนั่นแหละ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ท่านให้ผู้ยิ่งใหญ่ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ท่านผู้ยิ่งใหญ่ขอให้ข้าเล็งไปที่หัวใช่ไหมครับ จริงๆแล้วฉันเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่านะ เพราะอาราไพมาไม่ได้มีแค่เกล็ดที่แข็ง แต่กะโหลกของมันก็ยังมีความหนาอีกด้วยแหละ ความสามารถในการป้องกันส่วนนั้นมากกว่าเกล็ดของมันด้วยซ้ำ แต่ในกรณีนี้เมื่อดูจากขนาดของอาราไพมาแล้ว มันคงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะโจมตีอีกครั้ง หากกลับลงไปในน้ำ มันต้องหนีไปได้แน่ๆ แต่ถ้าเราโจมตีส่วนหัวยังไง มันก็อาจจะได้รับการบาดเจ็บ พูดอีกอย่างก็คือ ท่านผู้ยิ่งใหญ่ก็ไม่ได้เชื่อว่าข้าจะทำได้ นายทำได้ดีมากๆเลยล่ะโพคุมา ถึงเนื้อของอาราไพมาจะอร่อย แต่ข้าว่ายังไงปลานิลก็อร่อยกว่าอยู่ดี ส่วนหัวของมันเหนียวจริงๆ โชคดีที่ข้าใช้ธนูหัวเหล็ก ไม่อย่างนั้นก็คงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะฆ่าอาราไพมา ลิ้นของปลาตัวนี้เป็นกระดูกด้วยล่ะ มันถึงได้ชื่อว่าแบบนั้นยังไงล่ะ โซแลมทำอะไรอยู่ล่ะ อืม เกล็ดของอาราไพมาแข็งมาก ข้ากำลังจะเอาไปทำเป็นเครื่องป้องกันนะ การจับอาราไพมาได้ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์ที่สุดของวันนี้เลย ซินเทียนและคนอื่นๆได้เนื้อปลามาเยอะ จากนี้ไปอีกสามวัน ซินเทียนก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการล่าสัตว์แล้ว ยังไงก็ตาม เนื้อปลาก็เก็บไว้ได้ไม่นานมากนัก มันไม่เหมาะที่จะทำเป็นอาหารสำรอง ดังนั้นวันต่อมา ซินเทียนและพวกก็เลยเร่งมือกันเก็บแป้งของต้นสาคู เพื่อเตรียมตัวเดินทางต่อ ทางฝั่งของโซแลมและนิกก็ยังเตรียมการสำหรับการทำพิธีรับขวัญ สองวันผ่านไปอย่างรวดเร็ว พิธีรับขวัญใกล้เข้ามาถึงแล้ว ซินเทียนเตรียมทุกอย่างเหลือแค่รอเวลาให้ถึงตอนเที่ยง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทุกครั้งที่เราทำพิธีอะไรแบบนี้ เราต้องแซงพูดคำที่เหมือนเป็นบทสวดถึงพระเจ้า มันยุ่งยากจริงๆ แปด เก้า สิบ เจ คิว เค โชคยังดีที่โซแลมและคนอื่นๆอยู่ห่างออกไป เราเลยสามารถพูดอะไรที่เรื่อยๆก็ได้ ไม่กี่นาทีต่อมา ตอนนี้ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ พิธีเริ่มแล้วท่านผู้ยิ่งใหญ่ จำเป็นต้องอุ้มเด็กไว้ ทำให้เขานั่งตัวตรง และชูเขาขึ้นสูงๆ ให้สายตาของเขาอยู่ในระดับเดียวกับท่าน นี่มัน ซิมบ้า แย่แล้ว เพราะฉากมันคุ้นตาเราเลยเผลอตะโกนออกไป ใจเย็นก่อน โซแลม และคนอื่นๆคงไม่เข้าใจความหมายหรอก เราต้องหาทางกลบเกลื่อน ซิมบ้า ดูเหมือนว่าเราไม่ต้องหาเหตุผลแล้วสินะ หลังจากนี้ท่านต้องแนะนำสิ่งของทั้งเก้าให้แก่เด็กทีละชิ้น เมื่อเสร็จแล้วท่านจับเขาหมุนเป็นวงกลมก็ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีค่ะ นี่คือมีดสั้นที่เจ้าสามารถเอาไว้บั่นคอสัตว์ร้าย นี่คือเบ็ดตกปลาที่เอาไว้จับปลาในน้ำ นี่คือคันศรและลูกธนู เจ้าสามารถยิงเหยื่อได้จากระยะห่างร้อยเมตร นี่ก็คือ เอาละ เลือกเส้นทางในอนาคตของเจ้าเลย ต่อไปก็ให้เด็กเลือกสิ่งของพูดอวยพรตั้งชื่อแล้วก็ถือว่าสิ้นสุดพิธี ฮะ ถ้าเด็กเลือกคันศรและลูกธนูเราก็จะอวยพรให้เขาเป็นยอดนักธนู และถ้าเขาเลือกหอกเราก็จะอวยพรให้เขาเป็นนักรบที่ยิ่งใหญ่ โชคไม่ดีเลยที่เด็กเลือกหลายชิ้น และแบบนี้เราจะอวยพรอะไรดีล่ะ อ๋อ นึกออกแล้ว โลกและธรรมชาติเต็มไปด้วยสรรพสิ่ง เหมือนที่เด็กคนนี้เลือกทุกอย่าง เอิร์ธ นั่นคือชื่อของเขา เอิร์ธ เจ้าถือกำเนิดแล้วนะ เยี่ยมเลย จากวันนี้ไปเจ้าก็จะมีชื่อของตัวเองแล้ว เอิร์ธ ชื่อดีนะเนี่ย แค่ได้ยินชื่อก็รู้แล้วว่าเป็นเด็กคนนี้ต้องเติบโตขึ้นมาเป็นนักรบที่แข็งแกร่ง ไม่น่าเชื่อเลยว่าท่านผู้ยิ่งใหญ่จะเลือกชื่อนี้ได้ดีขนาดนี้นะ โซแลม อาการบาดเจ็บของเธอเป็นยังไงบ้าง ขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะ อาการของข้าไม่ค่อยจะร้ายแรงแล้วล่ะ หลังจากนี้อีกไม่กี่วันก็คงจะหายดี ป่าของที่นี่หน้าตาเป็นแบบนี้น่าทึ่งเหลือเกิน นี่คือพลังของท่านผู้ยิ่งใหญ่ยังไงล่ะ มันเรียกว่าเทคโนโลยี เอาล่ะโซแลม เธอระบุตำแหน่งของหมู่บ้านนี้ได้ไหม ขอดูสักครู่นะคะ น่าจะอยู่แถวนี้นะ แม้ว่าขอบเขตจะกว้างมากแต่อย่างน้อยเราก็รู้ว่าตำแหน่งของตัวเองแล้วนะ ที่ผ่านมาเขาเหมือนกับคลำทางเดินไปแบบคนตาบอด เพราะไม่รู้ว่าตำแหน่งของตัวเอง ด้วยความช่วยเหลือของโซแลม ซินเทียนเลยพอกำหนดตำแหน่งที่อยู่ปัจจุบันได้คร่าวๆ และวางแผนสำหรับการเดินทางต่อ เช้าวันต่อมา ซินเทียนและคนอื่นๆก็เก็บของออกจากค่าย คราวนี้โซแลมเป็นคนนำทางก็เลยสามารถที่จะเดินทางกันได้อย่างรวดเร็ว เนื่องจากมีสิ่งกีดขวางที่น้อยลง ซินเดียและพวกเขาเดินทางได้สะดวก เพราะพวกเขาไปตามทางที่โซแลมและคนในหมู่บ้านของเธอเคยใช้ โซแลม เธอไม่ต้องการชุดนี้จริงๆนั่นเหรอ ขอบคุณนะคะท่านผู้ยิ่งใหญ่ แต่ข้าใส่ชุดดั้งเดิมแล้วสบายใจกว่า เข้าสู่วันที่สาม ซินเทียนและพวกก็เดินทางมาจนสุดทางถนน นั่นหมายความว่าเส้นทางต่อจากนี้จะไม่ราบรื่นเหมือนก่อนแล้ว เอ๊ะ ไม่มีถนนแล้วนะ เตรียมตัวพักผ่อนกันก่อนเถอะ มันมืดแล้วค่อยเดินทางต่อในวันพรุ่งนี้